สบายดีพี่น้อง
สบายดี พี่น้อง
พบกับผมอีกเช่นเคยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีแรงๆพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เป็นเวลาประมาณ 4-5 ทุ่มพี่น้อง
ล้างถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ
เบา
หลังเลิกงานพี่น้อง
กุ้งน้องอนนท์
หลังเลิกงานสู่ขอ
ได้ล้างถ้วยพี่น้องล้างถ้วยล้างจาน
แมน ไม่เฮ็ดเวียกเด้อจ้าพี่น้อง
มีหลังครัวพี่น้องวันนี้ล้างถ้วยเลยบอกให้เนาะ
สามัคคีกันล้างถ้วยล้างบ่วงเด้อจ้าพี่น้อง
มีคนมาล้างถ้วยพี่น้อง
ผู้ใดที่ยัง บ่นอกล้างถ้วย
โอ้
เออ
ผมว่าซื้ออย่างพี่น้องสองคนนี้
อันนี้ น้องสาวเพิ่นมา
คือว่าถาม
ล้างถ้วยพี่น้องอยู่หลังครัวเพิ่นบ่ได้ไปหน้า
ซื้ออย่าง
สอน
บ่ได้ไปหน้างานเลยมื้อนี้
สอน
คนนี้ชื่อสอนพี่น้องไอ้นี่
สองคน
สะสอน
อี กคนนี้จ้ะ
ชื่อมี่
มี
อันนี้ก็
ป๊าด
หลายคนก็น่าสิฮู้เนาะอันนี้
สอนกับมี่
เอมมี่เอมมี่
คือลูกสาว
พี่น้อง
เอมมี่เอมมี่
ของ น้ำบาวัน อยู่พารานก็ฮู้แล้วเนาะหลายคนก็น่าสิฮู้นะ
<laughs> สะสอนกับสามีเด้อจ้าพี่น้อง
มีแฟนแล้วบ่เจ้า
โอ้
ยังโสดเด้อ
อย่านะบ่แม่นนะเมียให้นะ
คนเอาเพลละ
มือ FC เบิ่งกันเด้อ FC เด้อ
<laughs>
จะเบิ่งซอยกันเด้อ
บอยดี สองคนนี้งาม งามแบบงามคนละแบบ
สาวโสดยังงามเลยว่ะ
โอ้ยคนพารานงามแล้วเนาะ
ทางคอเซ่น่ะ
ทางโคเซ่โอ้ยโคเซ่ก็งามเซมไทยสุดยอดเลย
งาม
แต่ว่าละงามเนี่ย งามคนละแบบคนละสไตล์
สามีพี่น้องอยู่หลังกล้องเลยพี่น้อง
สมิงกะบ่ได้ไปล้างถ้วยเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องเอาน้องอนนท์อยู่ค่ะ
อานนท์ อานนท์
ก็เลยบ่ได้ล้างถ้วยใจเพิ่น
คนโก้
แต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องมานั่งให้กำลังใจเพิ่นเนาะ เอา
สงครามพี่น้องเอ้ยมาหยอกกันกิน
สงคราม
ไฟฟ้า
หมาตีกันเลยกินนี่
ว้าไฟฟ้า
เออ
อ๋อเจ็บปวดเลย
แม่นบ่จ้ะ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าทุกปีแล้วนะ
เฮ้ยนี่มา
ล่างไล่เพิ่น
ออกก่อน
บ่เชื่อ
เอานั่นได้บ่นะ
ไม่ถ่ายก่อน
มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นกว่าเมื่อวานนี้เลย ว่าบ่อากาศเย็นกว่าเมื่อวานนี้เนาะ
เย็นเย็นบ่มีลมจ้าครับ
แม่นลมบ่แห้งแต่อากาศเย็น
เสื้อขาดยัน เสื้อ
ใกล้แล้วสมิงก็สิบ่สบายแล้ว
AFC
ก็รักษาสุขภาพกันนะเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้อากาศหนาวอะไรพี่น้องเอ้ย
บ่ให้มีเดียวได้บ่ ได้อีกอันนึง
ห่มผ้าห่มแพรหนาๆเด้อ
โอเครู้เรื่อง
อันใดเฮ้ย
ไม่ได้กัน
เฮาล้างตอน
มันโมเวนที่
คือเฮาล้างตอนนี้กับมื้ออื่นเฮาก็น่าสิล้างบ่ค่อยหลายปานใดเด้อจ้าพี่น้อง
ลงมือข้างบ่
คือเฮาล้างไว้มื้ออื่นเฮาก็
งานกองยูนิคอนเด้
เห็ดงานเอาเงินนี่แล้วเอาเงินเดือนนี่แหละ
สิ ล้างบ่ค่อยหลายแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกอันอื่น
ไม่ได้เมื่อนั้นมาแซ่บเป็น
บอหนาวหนาว
<laughs> หนาวๆสิ
ไปด้วยเดียวนะ
สามลูกหมดแล้ว
ถ้วยบ่วงก็เป็นเจเลยเนาะ
ทีนี้เราไปนั่งอยู่หลังครัวดึกน้องไปนั่งเลย
อุ่นได้เลย แล้วมี
อุ่น แม่เลย
ไฟผิงอีก
ข้างหน้านะเย็นอะไรเด้อมาทางหลัง
เย็นแล้ว
หนาว
เงียบ
มูมีแนวบัก
ไปนั่งบอกจนสะบั้นเลยค่ะ หนาวแห้งเลย
มีแต่ ตามมือนอก
ด้นๆเทื่อหนึ่งเนาะ เต็มที
อานอน
อันนู้นก็ขี้ดื้อได้จะอันนู้นก็ได้นั่งเนาะ ยอมนอนอันนู้นก็ได้
ใครอยู่ไปน้องได้น้องนุ่งมาซอย
แม่น ซอยกันละหลายคน
อันนี้ก็น้องสาวมันจะมาแต่เศร้าเดี๋ยวมันได้ไปน้องไม่ได้อยู่มาฮอดแล้วก็เข้าหลังครัวปิดเลยเหมือนกันไม่ได้ออกไปหน้างานเลย
แม่น
ไม่ได้แต่งตัวงามคือหมูเนาะ
ซอยล้างงาน
อันนนท์บ่นอนเลยอันนนท์เนาะ
หมูแต่งตัวงามเนาะ
เที่ยงคืนแล้วบ่นอนอยู่ แนวไหนเจ้าไอ้นี่
น่าดู
อ่า
หมูมันจะมาซอยได้
แม่น
งามได้หมูมันเป็นยังไงมีแฟนแล้วบ่ มีแฟนแล้วบ่
ยังโสดเด้อ
ยังของเรานะ
ยังโสดพี่น้องยังโสดเด้อ
เป็นหลานหมดเลย
บ่อันเฮ้ยตามก็คิดนะเขาคิดว่าอัน ป้าอุ่นแล้วจ้าง
ใครที่ไปเสื้อคนงาม
มาได้
บ่นะน้องนุ่งเพิ่นมา
นี่สู้
บ่ได้คอยน้องเอ้ย
ซอย
เห็นบ่
ลูกหรือเปล่าอ่ะ
เฮาก็บ่ฮู้เด้
บ่กุ คนงามนี่โสดเคยเชื่อเนาะ
ก็บ่ฮู้
โสดโสดโสด
เป็นไงบ่ได้
ยังโสดยังซิง
ยังสวยจริงๆ
คอยนี่ว่าจะถึงคนยากคนบ่ว่าได้
เออยาได้
วอนน้องผมวอนเด้อพี่น้องเด้อ
หยอกกันข้อมูลสื่อนะจ๊ะพี่น้อง บ่ได้ซีเรียสซีเครียด
เออ
ได้ก็เอาลีละบ่ได้
อานนท์ อานนท์เอ้ย
ว่าแล้ว
อานนท์
ได้สิ
พระเอกหนังในขณะใด พระเอกหนังซีรีส์ได้ขนาด
เป็นนันซีรีส์
หวยกว่า
ให้กำลังใจ
เปลี่ยน
นี่ นะ
หมดแล้วนี่
ล่ำไม่พังเอ
อันนี้ไปถีบอยู่ใส่ก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ
บ่มีหมูเนาะ
นี่นี่
เกลือหมู
อ่ะ คงเหลืองนะ
ผูเหลือง
คงเหลืองข้างนะ
เล่นี่
ใส่อันนี้บ่
บ่อนเดือน
โอ้มันรบกวนนะ
มันมีเข่านะเลย
โอ้อะไรนี่นี่ครับ ขยะเรื่องนะ
เข่าวะ
เดี๋ยวพี่น้อง ตอนนี้บ่าวกุ้งได้มาเก็บ ถ้วยบ่วงมาล้างพี่น้องหลังจาก คนแขกคนที่กินเสร็จไปแล้วพี่น้อง
สบายดีนะจ้าพี่น้อง
บ่าวกุ้งได้เคลียร์ความสะอาดอยู่ในหลังบ้านพี่น้องเพื่อความสะดวกสบายในมื้อเช้า
พอตอนเช้ากันมันบ่หลายเนาะแม่เนาะ
น้องนนท์ก็บ่ได้รับเลยพี่น้อง น้องนนท์สวัสดีก้อนเร็ว
โน้ตสวัสดีลูก
สบายดีด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแรงหนาวๆเลยจ้า บรรยากาศหนาวๆเย็น
น้องนนท์ก็ไปลองถ้วยบ่นี่ฮะล้างถ้วยบ่
ไปไหม
เออสาวจอย ยิ้มแน่สาวจอย
เอาชื่อจอยมา หลายสื่อเลย
มีสองสื่อ
ๆแล้วแต่สิเอิญ
ในโรงงานมีแต่สื่ออีกบ่จ้ะ
ชื่อจอย
เดี๋ยวพี่น้องเรา
ปัจจุบันเพื่อจะได้
มา
สาวจ้อยบ้านผาลานนะพี่น้องเด้อ
บ้านพันลอน
บ้านพลาน
เพิ่นนุ่งเสื้อสีคิกๆนุ่งเสื้อสีขาว
ที่ขาวบดจองเนี่ย
ใส่
<laughs> ที่กาวบดจอง
โบกสีขาวพี่น้องว้าว
อย่าลูก
หนาวบ่
หนาว
หนาวมากเลยพี่น้อง ว่าไปย่างพี่น้อง บักกุ้งเป็นคนขยันอีกคนหนึ่งพี่น้องเลย เพราะว่ายามนอนก็บ่นอนพี่น้องยามกินก็บ่ได้กิน พอเพิ่นมา
ยามนอนไปนอนยามกินมาได้กิน
ขยันโทษ
ล้างถ้วยพี่น้อง ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจเพื่อนด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บักกุ้งน้องอนนท์ด้วยจ้า
ลองบอแฟนชาวนกนะจ๊ะพี่น้อง
แล้วก็เบาแพนพาเพลินพี่น้องซองเพลงแล้วก็เบาแพนสาวนก
ตอนแรก
เอาแล้วมาต่อยไปเนี่ย ต่อยเว้ยไปของสาวแล้ว
เอ้า
เรื่องกระสาผาลานพี่น้อง ที่เพื่อนมาต่อยเนาะ
ใกล้แล้วใกล้ที่แล้วเลย ใกล้แล้ว
มีแฟนแล้วบ่เจ้า
ใกล้ย่อจังใกล้นะ
พี่น้องเป็นไฟ
อยากไปล่างซอยเด้
เด้อ
แน่น้องอนนท์นะ
ว้าโสด เดียว สาวชื่อค่ะบ่ โอ้ชื่อคนนี้
มี
มี
สื่อมี่
หมักมี
กินนี่
จิมมี่ คือว่าเบาอะไรคืออะไร
มีหน้าขายหน้าแบบนี้นอนนอนนอน
ลืมตลอดเลย บอ
นอน
มีนาใครนา
มีหน้าขายหน้าไหมเนาะ
มีนาใครนาโอ้ยเย็นเด้ เย็นเด้
บัวเฮ้ยบัวเห็นละบัวนะ
ใส่หลุมใส่ งานก็จบลงไปเดี๋ยวดีเดี๋ยวจ้าประมาณพี่น้อง happy ending ม่วนชื่น <laughs> ถึกอภัยก็มีความสุขวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณ FC หลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่ตลอดเด้อจ้า เห็น FC เข้ามา
จักกินหยังกินไม่จิ้มแขว
ยินดีนำหลายมื้อนี้
บ่ กินหยังไม่จิ้มแขว โอ้ยเจริญแหละชีวิต
พี่น้องแบบนี้เขาเรียกว่า แม่สีเลือดพี่น้อง มันมากเลย
อันนั้นน้อยนั่น
เจ้า ไร กินมาทั้งตัวเลย
เบอร์
กูนอนได้แล้วหลังเลย
นั่นนั่น
ว่ายังเลยว่ายังก็
ยังมองรอมาครับ โอ้ ลาลาสวัสดีแล้ว โอเค ตอนนี้ บอกกุ้งจีบสาววะเนาะ
แม่จ้า
ระวังไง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 
น้อง
น้องสาวเนี่ยพี่น้อง
สาว
อ๋อ
ว่าหยอกว่าชื่อพี่น้อง
เราหยอกมันซื่น
น้องสาวคนล่าสุดแม่นบ่
<laughs> น้องจากคนล่าสุดมันบอก
พี่น้อง
คนที่จะได้
ผู้สาวของที่ยืนเอาน้ำขึ้นพี่น้องเพิ่นยังบ่มีแฟนเลยพี่น้องเด้อ
เห็นบ่
ถ้าบ่ได้สนใจทักมาเลยพี่น้อง
เห็นแล้วบ่ ไม่ใช่ใช่นะเอามาบอกคุณใช่เอาไปยิงนี่ไอ้บอลรถอ่ะ
ได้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 
เอามา
ลาลา
ก็บอกยิงเลย อะไรยิง
บอกกุ้งลาแน่บอกกุ้ง
กุ้งรักคลิปเนี่ยเด้อจ้า
พี่น้องสำหรับที่นี่ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกุ้งบ่าวลาวน้องเด้อพี่น้อง
โอ้ย
แล้วก็ฝากช่อง
บอกแฟนนะเพื่อนนะจ้า
แฟนพาเพิ่นนะจ้าพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องเจอกันคลิปหน้านะจ้า สบายดี